ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming ของแท้ราคาถูกส่งรวดเร็วทันใจ ร้านไอเดียดี กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกม FIFA สิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน FIFA สิบห้า Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟีฟ่าท้าเกรียนฮะกับ FIFA สิบห้า Pack Opening ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ นะฮะสำหรับ inform สัปดาห์นี้นะฮะแจ่มแจ่มจ๋าจ๋าหลายตัวเหมือนกันนะฮะมีกริสมันมาเป็น inform รอบที่ สาม แล้วนะฮะมันเก่งมากไอ้เหี้ยเนี่ย แล้วก็มีอาร์เชนล็อบเบนนะฮะอันเดียปีโลนะฮะโอ้โหดาบิดซิลบานะฮะโอ้โหดาบิดซิลบาแม่งเป็น inform stat เก้าสิบเลยเหรอวะมาตินสเกอร์เทลนะ นอกนั้นก็เบเบนะฮะเอาละครับเราไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะกับแพ็คแรกวันนี้ผมจะมาเปิดกันเบาๆนะฮะ สักล้านหนึ่งก็พอนะฮะ มาเลย แพ็คแรกก็เฮซะแล้วนะฮะกับไลอันบาเบลขมอโอโอ้โหลาซามาโควิดนะฮะ เวรกรรมนะครับผมได้ลาซามาโควิดนะครับ ช่วงนี้ฟอร์มเริ่มดีขึ้นนะฮะแต่ว่าในเกม FIFA สิบห้า ก็ยังไม่มีค่าเหมือนเดิมครับ Come on โอชินจิคางาวะนะครับผมคิดว่าอย่างน้อยก็น่าจะเป็นพวกโอบาเมยังนะฮะแม่งได้ชินจิคางาวะแต่ว่าชินจิคางาวะมันได้อัปเกรดนะฮะมันบวกสองบวกสามเลยนะ Come on โอ้โหโทนี่คลอสเฮ้ยเห็นตามันหลีกเวรกรรม stat แปดสิบกว่าเป็นโทนี่คลอสนะฮะ แม่งเอ้ยแม่งตัวที่แบบไม่มีค่าเลยก็พอมีนะเอาเอาไหม ก็พอมีนะแต่แบบอืมถ้าเป็นโรนัลโดมานะหรือเบลก็ได้นะ โอ้ยแม่งยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทรอีกนะฮะไอ้ห่า โอ้มาริโอเกอร์เซ่ครับผมก็ยังดีวะไอ้เหี้ยแต่กูนึกว่าเลวานครับผม มาริโอเกอร์เซ่นะฮะ ราคาเท่าไหร่วะ ประมาณสี่ห้าหมื่นนะฮะก็ก็ยังโอเคครับผมมาริโอเกอร์เซ่นะฮะ
I pull my wand out. Abracadabra.
โอ้โหเลวานดอฟสกี้มาว่ะ เลวานดอฟสกี้มาจริงนะฮะหลังจากเกอร์เซ่มาเลวานตามมาทันทีนะฮะเรียกได้ว่าเป็นคนละเอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าก็ยังโอเคนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนรักเพื่อนนะฮะเลวานเห็น เห็นเกอร์เซ่มาตัวเองยังไงก็ต้องมานะฮะเลวานดอฟสกี้ไปเลยครับโอ้โหแต่ได้เป็นล็อบบงล็อบเบนนี่ล้านกว่านะครับล็อบเบนล้านกว่านะครับ อ๋อ inform ครับโอ้โห ได้ inform คาเดรวาคันเดรวานะครับ inform อันโตนิโอคันเดรวา stat แปดสิบสี่นะครับสี่ดาว weak foot สี่ดาว skill move ใช้ได้ครับผมตัวนี้คันเดรวา stat วิ่งแปดสิบหกยิงแปดสิบสามส่งแปดสิบสามเลี้ยงแปดสิบเจ็ดไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดามากๆนะฮะไปดูราคาของเขากันเลยนะราคาครับโอ้โห ซาประมาณสองแสนนะฮะไอ้ที่นี่ตั้งเวอร์สองล้านประมาณสองแสนกว่านะฮะ ใช้ได้เอ้ยไอ้นี่เท่าไหร่เจ็ดหมื่นกว่าแต่เหลืออีกหนึ่งนาทีนี่แสนห้าละตัวมาประมาณสองแสนกว่านะครับสุดยอดครับผมตัวนี้เก็บไปเลย อ๋อโอ้ยเอ้ยเบนาเทียเคลียร์ได้นะฮะไอสัตว์เห็นบาเยิร์นมาคุณนึกว่าจะเป็นพวกแบบเลวาลิเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะหรือล็อบเบนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็น inform นี่ใช่ไหมเป็นเบนาเทียนะครับอาราบา ส่งใครโอ้โหฮูโกโยริสเอาครับฮูโกโยริสเป็นประตูที่ค่อนข้าง โอ พี มากเลยนะฮะฮูโกโยริสนะฮะ ราคาเท่าไหร่วะฮูโกโยริสผมว่ามันก็แพงพอสมควรเหมือนกันนะ หมื่นหนึ่งครับก็ยังถือว่าโอเคแพ็คนี้กูกำไรครับฮูโกโยริสโกงครับโกงครับใครไม่เคยลองใช้ซะแล้วจะรู้นะครับและก็แน่นอนนะสำหรับใครนะที่ต้องการ coin ถูกๆไว้เปิดแพ็คนะอย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ FIFA สิบห้า Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผมบลาฮิวาเต้อีกแล้ว มาหน่อยไอ้โอ้โหบาคาริสัญญานะครับบาคาริสัญญาเห็นตอนแรกนึกว่า inform นะฮะไม่ใช่ครับ <laughs> มุกเหี้ยมาก มุกโคตรเหยียดเลยอ่ะอย่าไปใช้นะฮะไม่ดีนะมุกพวกนี้ มุกมันเหยียดผิวครับ โอ้ โอ้ โอ้แกล้งกูชัดๆก็จบกันไปแล้วนะสำหรับ pack opening ในอาทิตย์นี้นะก็เรียกได้ว่าธรรมดาครับค่อนข้างธรรมดาได้ inform มาตัวหนึ่งนะเลวันดอฟสกี้มาริโอเกอร์เซ่นอกนั้นจำไม่ได้แล้วเหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะฮะแล้วก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปพบปะกันได้ที่เพจ Facebook ฟีฟ่าท้าเกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ อย่าทำซองแดงขอร้องโอ้ เอเดนอาซาต้องอย่างนี้สิถึงเรียกว่าตุดจีน เอเดนอาซานะฮะเอเดนอาซาตัวนี้ประมาณสี่แสนห้าแสน